สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจอกับวรุตาแบบเป็นทางการนิดหนึ่งนะคะ วันนี้วรุตากำลังจะมาบอกกับเพื่อนๆว่าสิ่งหนึ่งที่เราอยู่กับเขาตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่เราไม่เคยรู้จักเขาเลย นั่นก็คือตัวของเราเองค่ะ ทุกครั้งที่เราป่วยเป็นโรค เราจะต้องวิ่งไปหาคุณหมอ ไปบอกคุณหมอว่าเรามีอาการแบบไหน แล้วคุณหมอก็จะให้ยาเรามาทาน และคุณหมอบอกว่าถ้าทานยานี้แล้ว ไม่หายให้กลับมาใหม่นะ เดี๋ยวหมอจะเปลี่ยนยาให้ ทุกครั้งเราก็จะเป็นแบบนี้เสมอ หมอถ้าเกิดว่าเราไม่หาย หมอก็จะเปลี่ยนปะยาไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายเราก็จะเป็นหนูทดลองยา หรือเราจะหายจากโรค หรือเราจะหายไปจากโลกนี้ ร่างกายของเราเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เป็นเรื่องที่อยู่กับเราตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่เราไม่เคยรู้เรื่องเขาเลยค่ะ เรารู้ทุกเรื่องในโลกจักรวาลนี้ รวมทั้งนอกจักรวาลเราก็รู้หมด แต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยรู้เลย หรือเรารู้นิดหน่อยแค่นั้นเอง นั่นก็คือตัวของเราเองค่ะ ตอนที่เราป่วย เราต้องเจ็บปวดอยู่คนเดียว ความเจ็บปวด ความเจ็บป่วย ไม่เคยที่สามารถแบ่งปันให้ใครได้ วันนี้วรุตามีเคสอันสำคัญค่ะ เกิดขึ้นกับน้องของวรุตาเองแล้วค่ะ เมื่อเขาป่วยเป็นมะเร็งในต่อมน้ำเหลืองค่ะ เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะคะ เรื่องของสุขภาพวรุตาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้สำคัญมากที่สุดค่ะ ดังที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บอกไว้แล้วนะคะว่า ความไม่เป็นโรคเป็นลาภอันประเสริฐ วันนี้เดี๋ยววรุตาจะนำเคสของน้องสาววรุตานี่แหละค่ะ มาเป็น เป็นทานให้กับทุกๆคน ขอให้ทุกๆคนติดตามเคสซีรีส์เรื่องเมื่อน้องฉันเป็นมะเร็ง ตามติดกันอย่าง กระชั้นชิดนะคะ อย่าให้ทิ้งช่วง เพราะว่า จะเป็นอุทาหรณ์และจะมีวิธีการการสอนการดูแลตัวเอง และก็การรักษาโรคมะเร็งไปด้วยในตัว คำว่ามะเร็ง เป็นชื่อนี้ไม่มีใครอยากจะได้ยิน แต่ก็ได้ยินกันซะจนชินหูกันไปแล้วค่ะ ถึงชินหูอย่างไร แต่ยังก็ไม่อยากจะได้ยินอยู่เหมือนเดิม ฉะนั้นเรามาดูแลป้องกันรักษาให้กับตัวของเราเอง และสำหรับคนรอบตัวกันด้วยวิธีการแบบธรรมชาติกันดีกว่าค่ะ วันนี้วรุตาก็มาเกริ่นกันก่อนนะคะ ก่อนจะไปถึงขั้นนั้น น้องของวรุตาเองอายุแค่ ห้าสิบเอ็ด ปีห่างจากวรุตา สาม ปีเองนะคะ คนที่มีอายุเริ่มต้นเข้าวัย ห้าสิบ ปี ถือว่าเป็นวัยที่ ก็เรียกว่า กำลังเป็นวัยที่ สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตประมาณนั้น แต่ต้องมาเจ็บป่วยลงถือว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากเลยค่ะ แต่ว่ายังไม่สายนะคะ น้องเขาเริ่มรู้ตัวว่าเป็นมีก้อนเนื้ออยู่ที่ท่อรังไข่ประมาณ สอง เซนติเมตร แต่เผอิญว่าตอนที่เขารู้ตัวว่าเป็นท่อรังไข่นะคะ เผอิญว่าเป็นช่วงที่เชื้อ โควิดระบาดพอดี คือช่วงประมาณเดือนมีนา หลังจากนั้นเขาก็ทิ้งช่วงไปค่ะ ไม่อยากไปหาหมอไปหาอะไร เพราะไม่อยากออกไปข้างนอกมากมาย สี่เดือนผ่านไปนะคะ เมื่อเขาเริ่มมีอาการอีกอาการหนึ่งค่ะ นั่นก็คือทานอะไรก็จุก และเริ่มมีอาการจุกทางด้านข้างซ้ายตลอด เขาก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอาหารไม่ย่อย กระเพาะไม่ย่อย ลำไส้ไม่ทำงานประมาณนั้น สุดท้ายก็ต้องไปหาหมออีกครั้งค่ะ หมอบอกว่าให้ทานอาหารอ่อนๆ เพื่อที่จะช่วยให้กระเพาะหรือลำไส้ไม่ต้องทำงานเยอะ แต่สุดท้ายอาการก็เป็นเหมือนเดิมค่ะ สุดท้ายน้องก็ทนไม่ไหวค่ะ ไปเข้าโรงพยาบาลเอกชนทันทีค่ะ ไปทำอัลตราซาวด์ ทำอัลตราซาวด์นะคะ และหมอก็พบว่าก้อนเนื้อที่เคยอยู่เป็นโตอยู่แค่ สอง เซนติเมตร ตอนนี้มันโตขึ้นมาเป็น แปด เซนติเมตรแล้วค่ะ แล้วช่วงระหว่างนั้นก็ทิ้งช่วงไปอีก สอง อาทิตย์ เพราะว่าต้องรอฟังผลด้วย ตัดสินใจน้องไปเข้าโรงพยาบาลเอกชน เอ่อ รัฐบาลค่ะ เริ่มแรกไปโรงพยาบาลเอกชน หลังจากนั้นเปลี่ยนจากโรงพยาบาลเอกชนเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลค่ะ หลังจากนั้นก็เข้าไปทำ ซี ที สแกนค่ะ ซี ที สแกน แล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้พบว่าก้อนเนื้อที่เคยเมื่อก่อนเคยมี สอง เซนติเมตร ทิ้งช่วงไป สี่ เดือนกลายมาเป็น แปด เซนติเมตร หลังจากนั้นเข้า ซี ที สแกน ที่โรงพยาบาลรัฐบาลพบว่าเป็น สิบสี่ เซนติเมตรค่ะ สอง แปด สิบสี่ ช่วงระยะเวลาประมาณ สี่ เดือนครึ่งกลายมาเป็น สิบสี่ เซนติเมตร หมอก็เลยตัดสินใจเลยล่ะค่ะว่าคุณต้องผ่าตัด แต่ช่วงระหว่างนั้นนะคะ ท้องน้องเมื่อก่อนที่เคยเล็กๆก็จะเริ่มโตขึ้น เหมือนกับคนท้อง เก้า เดือนเลยล่ะค่ะ และหลังจากนั้นสังเกตได้ง่ายนะคะว่าน้ำหนักจะลดลงค่ะ จากที่เคยมีน้ำหนัก หกสิบสาม กิโลกรัม หลังจากนั้นก็จะลดเหลือ ห้าสิบห้า กิโลกรัม ก็จะลดลงเรื่อยๆ ห้าสิบสาม กิโลกรัม แต่ตรงข้ามกับท้องค่ะ ที่มันโตขึ้นเรื่อยๆ น้ำหนักก็ลด ท้องก็ป่องขึ้นไปเรื่อยๆ หมอตัดสินใจทำการผ่าตัดค่ะ แต่ตอนผ่าตัดนะคะ พบว่า ไอ้ก้อนเนื้อที่เคยเป็น สิบสี่ เซนติเมตร มันใหญ่เป็น ยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ แล้วตอนที่หมอกำลังจะผ่าตัดก้อนเนื้อได้พบว่าก้อนเนื้อนั้นได้แตกแล้วเชื้อได้ ลามไปถึงท่อน้ำเหลืองค่ะ เชื้อก้อนเนื้อนั้นเป็นก้อนเนื้อมะเร็งแล้วได้ลามไปถึงท่อน้ำเหลือง หมอก็เลยถามว่าคุณจะยกออกทั้งหรือว่าทั้งทั้งท่อรังไข่ทั้งมดลูกออกไหมน้องสาวบอกว่า ตัดออกให้หมดเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เชื้อมันได้ลามไปถึงท่อน้ำเหลืองแล้ว ได้ฟังแค่นี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เริ่มน่าจะเศร้าใจแล้วนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวตอนต่อไปวรุตาจะมาเล่าถึงวิธีการขั้นตอนการรักษาของหมอให้ฟังนะคะ ว่าหมอมีคำแนะนำอย่างไรในการรักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งในต่อมน้ำเหลืองค่ะ วันนี้วรุตาอยากย้ำนิดนึงนะคะว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐแล้วสิ่งหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้มากๆ นั่นก็คือตัวของเราเองค่ะ ถ้าเราไม่เรียนรู้ตัวเอง การที่เราไม่รู้จักตัวของเราเองเลย แล้วเราไปเรียนรู้อย่างอื่นวรุตาบอกว่านั่นมันเริ่มเป็นเรื่องของการติดลบแล้วล่ะค่ะสำหรับชีวิตของเราเอง วันนี้ยังไงก็ฝากเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ ขอให้ทุกๆคนติดตามซีรีส์นี้ให้ดีนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับชีวิตของคนทุกๆคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ถ้าเป็นสาระกับคนที่คุณรักและคนข้างเคียงของคุณ สำหรับวันนี้วรุตาขอตัวไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย